สวัสดีครับ มาพบกับคุณครูคมกิจนาป่าหรือครูอ้น กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์โรงเรียนสุเหร่าปากคลองลำลีสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขต 2 วันนี้เรามาพบกับคุณครูใน EP ที่ 31 นะครับ EP ที่ 31 เราจะเรียนในเรื่องเส้นขนาน และมุมภายในกับมุมภายนอกที่อยู่ตรงข้ามบนข้างเดียวกันของเส้นตัด เราไปเรียนกันเลยครับ สวัสดีครับ เรามาพบกับ EP ที่ 31 นะครับ ใน EP ที่ 31 นี้เราจะเรียนเรื่องเส้นขนานและมุมภายนอกกับมุมภายในมาดูกันจุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ 1. บอกได้ว่ามุมคู่ใดเป็นมุมภายนอกและมุมภายในที่อยู่ตรงข้ามบนข้างเดียวกันของเส้นตัด เมื่อกำหนดให้เส้นตรงเส้นหนึ่งตัดเส้นตรงคู่หนึ่ง 2. บอกได้ว่าเมื่อเส้นตรงเส้นหนึ่งตัดเส้นตรงคู่หนึ่งเส้นตรงคู่นั้นขนานกันก็ต่อเมื่อมุมภายนอกและมุมภายในที่อยู่ตรงข้ามบนข้างเดียวกันของเส้นตัดมีขนาดเท่ากันและนำสมบัตินี้ไปใช้นะครับ เรามาดูกันมุมภายในและมุมภายนอกเป็นยังไงนะครับนักเรียนดูจากรูปนะครับมีเส้นตรง AB คู่กับเส้นตรง CD แล้วมีส่วนของเส้นตรงเป็นเส้นตัดนะครับแบบนี้มันจะทำให้เกิดมุมทั้งหมด8มุมนะครับมีมุม1มุม2มุม3มุม4มุม5มุม6และมุม7มุม8นั่นเองนะครับใน รูปนี้นะครับเราจะเรียกนะครับ1 2 7และ8ว่าเป็นมุมภายนอกนะลูกมันอยู่รอบนอกเนี่ยเขาจึงเรียกว่ามุมภายนอกต่อมาเรียก3 4 5และ6นะครับว่ามุมภายในนะครับต่อมาเรารู้จักมุมภายนอกรู้จักมุมภายในเสร็จปุ๊บนะครับเราก็จะมาดูมุม1กับมุม5นักเรียนดูมุม1กับมุม5นะลูกมุม1เป็นมุมภายนอกใช่ไหมครับส่วนมุม5เป็นมุมภายในนะครับเขาจะเรียกว่ามุม1กับมุม5หรือมุม1และมุม5เนี่ยว่ามุมภายนอกและมุมภายในที่อยู่ตรงข้ามนะครับบนข้างเดียวกันของเส้นตัด นะครับแสดงว่านะครับ1คู่กับ5แสดงว่ามันจะมีทั้งหมด4คู่ใช่ไหมครับ3คู่กับ7อย่างเงี้ย2คู่กับ6 4คู่กับ8เนี่ยครับทั้ง4คู่4มุมที่ครูยกมาเนี่ยเขาจะเรียกว่ามุมภายนอกและมุมภายในที่อยู่ตรงข้ามบนข้างเดียวกันของเส้นตัดที่เราจะเรียนใน EP นี้นั่นเอง มาดูต่อ ให้นักเรียนพิจารณานะครับรูปที่กำหนดให้ต่อไปนี้นะลูกครูมีเส้นตรง3เส้นนะครับเส้นตรง AB คู่กับเส้นตรง CD แล้วมีเส้นตรง PQ เป็นเส้นตัดมันก็เกิดมุมทั้งหมด8มุมเหมือนเดิมเหมือนเมื่อกี้เนาะ เรามาดูกันนะครับครูจะขีดเส้นสีแดงไว้นะครับขีดเส้นสีแดงเนี่ยวงมาเป็น4มุมนะครับซึ่งมันอยู่อะไรลูกมันอยู่ข้างในนั่นเองดังนั้นนะครับมุม1มุม2มุม5และมุม6เราจะเรียกว่ามุมภายในนั่นเองถูกไหมครับต่อมานะครับมาดูสีชมพูนะครับสีชมพูจะอยู่รอบนอกหมดเลยนะครับว่ามีมุม3มุม4มุม7มุม8เราจะเรียกทั้ง4มุมนี้ว่ามุมภายนอกใช่ไหมครับต่อมามาดูสีเหลืองนะครับสีเหลืองจะอยู่ฝั่งซ้ายของเส้นตัด PQ ถูกไหมครับจะอยู่ฝั่งเดียวกันหมดเลยนะครับก็จะมีมุม1มุม3มุม6และมุม8ตัวนี้เราจะเรียกว่ามุมภายในและมุมภายนอกที่อยู่ตรงข้ามบนข้างเดียวกันของเส้นตัด PQ นั่นเองตรงกันข้ามครับสีเขียวเหมือนกันเลยครับมีมุม2มุม4มุม5และมุม7นะครับตรงนี้ก็จะเรียกว่ามุมภายในและมุมภายนอกที่อยู่ตรงข้ามบนข้างเดียวกันของเส้นตัด PQ นั่นเองนะครับ ต่อมาเรามาพิจารณาข้อต่อไปนี้นะครับเขากำหนดให้ เส้นตรง AB นะครับเนี่ยกำหนดให้เส้นตรง AB ขนานกับเส้นตรง CD ขนานกันแล้วนะลูกนะครับแล้วมีเส้นตรง PQ เป็นเส้นตัดจงพิจารณารูปต่อไปนี้ นะครับรูปที่กำหนดให้ต่อไปนี้เรามาดูกันเนื่องจากนะครับมุม AXP นะครับเท่ากับมุม BXY ตรงที่หมุดครูปักนะลูกเท่ากันทำไมถึงเท่ากันครับข้อนี้เราจะย้อนกลับไปตรงคุณสมบัติของเส้นตรงนะลูกเส้นตรง2เส้นตัดกันนะครับจะทำให้มุมตรงข้าม มีขนาดเท่ากันนั่นเองนะครับต่อมานะครับเขาบอกว่านะครับมุม BXY เท่ากับมุม CYX ทำไมถึงเท่ากันเอ่ยนักเรียนสังเกตนะครับตรงนี้เขาเรียกว่ามุมแย้งใช่ไหมครับมุมแย้งซึ่งเส้นตรง2เส้นขนานกันมุมแย้งจะมีขนาดเท่ากันนั่นเองนะครับนั่นหมายความว่านะครับมุม AXP เท่ากับมุม CYX นะครับเท่ากันโดยคุณสมบัติการเท่ากันนั่นเองเพราะมุมนี้เท่ากับมุมนี้มุมนี้เท่ากับมุมนี้ดังนั้นมุมนี้กับมุมนี้จึงเท่ากันนั่นเองนั่นหมายความว่านะครับถ้าเส้นตรงสองเส้นขนานกันใช่ไหมครับแล้วมุมภายในกับมุมภายนอกนะครับจะมีขนาดเท่ากันนั่นเองหรือถ้าเรียกเต็มๆนะครับก็จะเรียกว่ามุมภายนอกและมุมภายในที่อยู่ อะไรครับ บนข้างเดียวกันของเส้นตัดมีขนาดเท่ากันนั่นเองนะครับตามทฤษฎีบทนะครับทฤษฎีบทของข้อนี้ก็คือนะครับถ้าเส้นตรง2เส้นขนานกันและมีเส้นตัดแล้วมุมภายนอกและมุมภายในที่อยู่ตรงข้ามบนข้างเดียวกันของเส้นตัดจะมีขนาดเท่ากันนั่นเองนะครับ ในทางตรงกันข้ามนะลูกในทางกลับกันหรือทางตรงกันข้ามถ้านะครับมุมภายนอกกับมุมภายในที่อยู่ตรงข้ามบนข้างเดียวกันเนี่ยนะครับ เท่ากันแล้วหรือมีขนาดเท่ากันแล้วเราจะสรุปได้ทันทีว่าเส้นตรง2เส้นนั้นขนานกันนั่นเองนะครับตามทฤษฎีบทเนาะนะครับ ต่อมานะครับเราลองมาดูตัวอย่างนะครับเราลองมาดูตัวอย่างจากรูปที่กำหนดให้พิจารณาว่าเส้นตรง AB ขนานกับเส้นตรง CD หรือไม่โดยมีเส้นตรง PQ เป็นเส้นตัดนะครับแล้วเขากำหนดมามุม BMN นะครับเท่ากับมีขนาดเท่ากับ110องศาต่อมามุม CNP มีขนาดเท่ากับ70องศานะครับซึ่งข้อนี้เขาบอกว่าขนานกันหรือไม่เรายังไม่สามารถบอกได้ว่ามันขนานกันหรือไม่ขนานกันนะครับเพราะมุมที่เขากำหนดมาเป็นมุมภายในกับมุมภายนอกจริงแต่เขาอยู่คนละฝั่งใช่ไหมครับดังนั้นเราจะยก ตัวนี้มาอ้างเราต้องนะครับหานะครับมุมภายในกับมุมภายนอกที่อยู่ตรงข้ามบนข้างเดียวกันมาบอกให้ได้นะครับถ้ามันเท่ากันจึงจะบอกได้ทันทีว่าเส้นตรงสองเส้นนั้นขนาน เราก็มา ยกตัวอย่างกันเรามาหาพิสูจน์กันในข้อนี้นะครับวิธีทำนะครับเนื่องจากมุม AMN มุมนี้นะลูก AMN เนี่ยนะครับบวกกับมุม N มุม BMN นะครับตัวนี้บวกกันมันจะได้เท่ากับ180องศาทำไมถึงได้เท่ากับ180องศาครับเพราะตัวนี้มันเป็นมุมอะไรลูกมันเป็นมุมตรงใช่ไหมครับมุมตรงมีขนาดเท่ากับ180องศาถูกไหมครับเขาแบ่งเป็น2ส่วนส่วนนี้ไปแล้ว110ดังนั้นมุม AMN จะเท่ากับเท่าไหร่ครูก็เอา180นะครับมาลบกับ110ก็จะได้ขนาดของเขาเข้ามานะครับซึ่ง นะครับก็จะได้เท่ากับ70องศานั่นเองขนาดของมุม AMN ได้70องศาพอได้70องศาปุ๊บ จะเห็นได้ว่ามุม AMN เนี่ยเป็นมุมภายในส่วนมุม CNP เป็นมุมภายนอกซึ่งมุมภายนอกกับมุมภายในนะครับสองมุมนี้เป็นอะไรครับเป็นมุมภายนอกกับมุมภายในที่อยู่ตรงข้าม บนข้างเดียวกันถูกไหมครับดังนั้นมันยังมาเท่ากันอีก นั่นแสดงว่านะครับเส้นตรง AB ขนานกับเส้นตรง CD นั่นเองขนานกันเพราะอะไรครับเพราะมุมภายในกับมุมภายนอกที่อยู่ตรงข้ามบนข้างเดียวกันมีขนาดเท่ากันนั่นเองนี่ก็คือเหตุผลหรือในการพิสูจน์นะครับหาเหตุผลมาอ้างข้อนี้นะครับ ต่อมาเราลองมาดูอีกหนึ่งตัวอย่างทบทวนความรู้เพื่อความเข้าใจ นะครับจากรูปนะครับที่กำหนดให้เส้นตรง AB ขนานกับเส้นตรง CD โดยมี PQ เป็นเส้นตัดจงแสดงว่าเส้นตรง XY ขนานกับเส้นตรง AB และเส้นตรง CD หรือไม่ นะครับเขาให้เราพิสูจน์จากการมองภาพเลยนะลูกจากมองรูปที่เขากำหนดให้เรา เขาว่าเส้นตรง AB เนี่ยขนานกับเส้นตรง CD นะครับแสดงว่านะครับมุมภายในกับมุมภายนอกของสองเส้นนี้เป็นยังไงเอ่ยต้องมีขนาดเท่ากันใช่ไหมครับสิ่งที่เขากำหนดมาเนี่ยเขากำหนดตัวนี้มามุมภายนอกมาแสดงว่ามุมภายในตรงนี้ก็ต้องเท่ากับ125นั่นเองนะครับวิธีทำเนื่องจากเส้นตรง AB ขนานกับเส้นตรง CD จะได้นะครับมุม BNO BNO คือตรงไหนครับ BNO คือมุมตรงนี้นะลูกคือมุมตรงนี้นะครับเท่ากับนะครับมุม DOQ นะครับเพราะมุมภายนอกกับมุมภายในนะครับมีขนาดเท่ากันนะครับมีขนาดเท่ากันเพราะเขาบอกว่า2เส้นนี้มันขนานกันนะลูกดังนั้นมุมนี้กับมุมนี้จึงเท่ากันถูกไหมครับหลังจากนั้นเราต้องหานะครับเราต้องหามุมนี้เพื่อเราจะ เช็คดูว่าเส้นตรง XY เนี่ยมันขนานกับ AB ไหมนะครับเราก็มาหามุมนี้ได้ต่อซึ่งก็นำความรู้ เส้นตรงมุมตรงออกมา ใช่ไหมครับซึ่ง เส้นมุมตรงเนี่ยมีขนาดเท่ากับ180องศาแสดงว่า2มุมเนี้ยบวกกันจะได้เท่ากับ180องศาใช่ไหมครับซึ่งมุม BNO เนี่ยมันไปแล้ว125นะครับเราจะได้มุม MNB ขนาดเท่าไหร่แล้วก็เอา180มาลบนะครับ125ก็จะได้เท่ากับนะครับ55องศาอ้าวมุมนี้ได้เท่ากับ55องศามุมนี้เป็นมุมภายในมุมนี้เป็นมุมภายนอกสองมุมนี้อยู่ข้างเดียวกัน ใช่ไหมครับอยู่ข้างเดียวกันดังนั้นมีขนาดเท่ากันจึงสรุปได้ทันทีนะครับว่าเส้นตรง XY ขนานกับเส้นตรง EB นั่นเองAB ขอโทษลูก ดังนั้นนะครับ เส้นตรงทั้ง3เส้นนะครับขนานกันหมดเลยนะครับก็จะได้ออกมาเนาะนะครับนี่ก็คือความรู้เรื่องนะครับเส้นขนานและมุมภายนอกกับมุมภายในนะครับ ก่อนจะจบนะครับเราคุณครูมีนะครับเรื่องน่ารู้ให้1เรื่องนะครับก็คือคณิตน่ารู้ของเรานะครับการขนานกันของเส้นตรงมีสมบัติการถ่ายทอดนะลูกสมบัติการถ่ายทอดเป็นยังไงอย่างเช่น1เท่ากับ2 2เท่ากับ3ดังนั้น1กับ3จึงเท่ากันเนี่ยเขาเรียกสมบัติการถ่ายทอดเส้นขนานการขนานก็มีเหมือนกันนะครับการขนานกันของเส้นตรงมีสมบัติการถ่ายทอดนะครับกล่าวคือถ้าเส้นตรง XY ขนานกับเส้นตรง AB นะครับและเส้นตรง AB ขนานกับเส้นตรง CD นะครับและเส้นตรง CD ขนานกับเส้นตรง EF แล้วนะครับเส้นตรง XY ก็จะขนานกับเส้นตรง CD ขนานกับเส้นตรง EF นั่นเองนะครับสำหรับนะครับวันนี้ EP ที่ 31 นะครับคุณครูก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ไว้เจอกันใหม่ EP ต่อไปครับสวัสดีครับ